ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ประจำปี 2569 เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมในช่วงฤดูแล้งโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ รวมทั้งจัดชุดปฏิบัติการรณรงค์เพื่อเสริมศักยภาพการปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงไฟป่าและปัญหาฝุ่นละอองตลอดฤดูกาลฝุ่นควันด้วยค่ะ สำหรับการเปิดศูนย์ปฏิบัติการในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำงานเชิงรุกของจังหวัดและกองทัพบกค่ะที่ร่วมกันดูแลความปลอดภัยของคุณภาพชีวิตและสุขภาวะของประชาชนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ